สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว แขมาแล้วค่ะ วันนี้แขมีเทคนิคดีๆ ในการแกะข้าวโพดอ่อนมาฝากค่ะ ข้าวโพดอ่อนที่เราซื้อมาจากตลาดเนาะ แกะยังไงให้สวยงามแบบนี้นะคะ เหมือนที่เขาขายเนาะ จริงๆ แล้วซื้อแบบนี้มาก็ได้นะคะ แต่ว่ามันได้น้อย น้องเก่งก็เลยซื้อแบบนี้มาเนาะ ได้เยอะกว่า แต่จะเสียเวลาตรงที่เรามาแกะเอง วันนี้มีวิธีแกะแบบสวยๆ เหมือนที่แม่ค้าขายในตลาดนะคะ มาฝากจ้า วิธีแกะนะคะ อันนี้น้องเก่งจะปอกเปลือกนอกออกก่อนเนาะ เพราะว่าเปลือกนอกอันนี้แก่นะคะ ปอกออกก่อนสักชั้นหนึ่งเนาะ อันนี้ได้แล้วค่ะ อันนี้อ่อนแล้ว เปลือกนอกอ่อนแล้วเนาะ เราก็จะบั้งตรงนี้นะคะ บั้งตรงนี้ไม่ต้องลึกมากนะคะ พี่ๆ ประมาณเซนหนึ่งนะคะ หมุนเป็นวงกลมเนาะ เสร็จแล้วก็กรีดตรงนี้ ไม่ต้องลึกมากเหมือนกันนะคะ แค่เซนเดียว เปิดออกนะคะ ก็จะเจอข้าวโพดฝักอ่อนที่อยู่ข้างใน เราก็จะดึงตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็เอาผมออกเนาะ ผมที่อยู่ข้างในออก นี่ค่ะ ง่ายๆ ก็จะได้ข้าวโพดที่สวยงามเหมือนกับที่ขายในตลาดเลย เดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ ขายของไปนำเนาะค่ะพี่ๆ แล้วก็ถ่ายคลิปไปนำเนาะ <laughs> เสียงลูกค้ากันเต็มหน้าร้านเนาะค่ะ มีแต่ผู้บ่าวมาซื้อเนาะ นี่ค่ะ เรานี้ก็เปิดแบบนี้เลย ง่ายๆ เนาะค่ะ สวยงาม เอาผมของเพิ่นออกนะคะ ผมที่เหลือก็จะเหลือนิดเดียวเนาะ ข้าวโพดอ่อนผัดก็อร่อย ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยเนาะค่ะ มื้อนี้น้องเก่งจะลวกจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ พบกับเทคนิคดีๆ ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ